ของเด็กตะปูนครับ
รู้จักกับคนตายไหมคะ
ก็รู้ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นของเด็กตะปูนครับ รู้ว่าชื่อเอิร์ธครับ ก็ไม่ถูกกันครับ เขาเคยไล่ยิงพวกผมครับ
ตัวเขาเองเลยเหรอครับวิทย์
ก็กลุ่มพวกเขานะครับ
ครับ
ทำไมท้าทายตำรวจลงเฟซบุ๊กท้าทายตำรวจหรือเปล่า
ท้าทายตำรวจไม่ได้ท้าทายครับ เป็นเฟซปลอมครับ
ฮะดังๆดิ
เฟซปลอมครับ
ใครทำรู้
ผมไม่รู้ว่าใครทำครับ แต่เฟซที่ว่าท้าทายตำรวจอะของมอสอะคือเฟซปลอมครับ
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นเฟซปลอม
เพราะผมอยู่กับมอสครับ
อ๋อหนีอยู่ด้วยกัน
ผมหนีอยู่ด้วยกันกับมอสครับ
แล้วตอนนี้มอสอยู่ไหนอะคะ
ผมไม่รู้เขาว่าอยู่ไหนครับ เขาแยกย้ายกันตั้งแต่เมื่อคืนครับ
เขาบอกไหมว่าเขาจะไปไหน
เขาบอกว่า เขาไปเรื่อยๆครับ แต่เขาไม่บอกผมว่าไปไหน
แยกย้ายกันที่ไหนครับแยกย้าย
แยกย้ายกันที่เขาครับ
เขาที่ไหน
เขาลาดยา
วิทย์
ครับ
เล่าเหตุการณ์วันนั้นหน่อยสิว่ามันเริ่มจากอะไรอยากรู้ข้อเท็จจริงว่า
วันนั้นผมกับพวกไปกินเหล้าร้านอาราเบียน แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นตะปูนนั่งอยู่โต๊ะตรงข้ามกัน ก็6-7 คน ก็นั่งกินปกติก็มองเขาเป็นเขาเป็นกันอยู่ แล้วสักพักอ่ะก็มีคนชื่อเอิร์ธอะเสื้อเขียวเดินออกไปนอกร้าน ไปตามพวกเด็กตะปูนที่ชื่อเพชรมา แต่ไม่เข้ามาในร้านเขามายืนชะเง้อมอง แล้วพอกินเหล้าเสร็จพวกนั้นก็ออกไป ผมเช็คบิลเสร็จผมก็เดินออกตามไปครับ แล้วเห็นวัยรุ่นอยู่3 คน จอด เขารถเครื่องอยู่2 คน แล้วมีผู้หญิง1 คน แล้วมีผู้ชายที่ชื่อเอิร์ธอีก1 คน เห็นวัยรุ่นก็กดโทรศัพท์ ผมก็เดินฝั่งตรงข้ามไปเอารถกระบะกับรถเก๋งขับมา ยูเทิร์นกลับมาจอดถามว่าเด็กที่ไหน เขาบอกเด็กตะปูนเที่ยวกับพวกเพชร พวกผมก็เลยต่อยครับ
เอาวิทย์เป็นคนต่อยคนแรกใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วในภาพที่